พิธาลิ้มเจริญรัตน์ลูกก็ต้องเลี้ยงกับประชาชนก็ต้องถ่ายรูปทำหน้าที่พ่อไม่เคยขาดเป็นทั้งพ่อและนักการเมืองพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลูกก็ต้องเลี้ยงประชาชนก็ต้องถ่ายรูปแม้ว่าจะไม่ได้นั่งเก้าอี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทยแต่ทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นขวัญใจประชาชนมีการส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามในทุกครั้งที่เจ้าตัวเดินสายลงพื้นที่และพบปะประชาชนในจังหวัดต่างๆขณะเดียวกันก็มีการจับตาเรื่องความรักของเจ้าตัวว่าตอนนี้มีคนในใจหรือยังและมีหลายคนที่จับคู่จิ้นระหว่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับดาราสาวคนดังอีกด้วยล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองระหว่างช่วงพักรับประทานอาหารกลางวันซึ่งมีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองได้มีผู้สื่อข่าวถามพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกี่ยวกับเรื่องความรักว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบยิ้มยิ้มว่าโสดครับโสดสนิทครับทำแต่งานแล้วก็ดูแลพี่พิมพ์ดูแลลูกเป็นหลักไม่ได้มีการคุยกับใครเป็นพิเศษนอกจากนี้ทีมพิธายังบอกทิ้งท้ายด้วยว่ายังว่างครับยังว่างและก็ยังไม่ได้ปิดใจแต่ว่ายังไม่มีโอกาสก็ยังเชื่อว่าความรักสวยงามเสมอการกอดลูกสาวการชาร์จแบตที่มีความหมายของคุณพ่อเป็นเรื่องตลกที่เด็กเขารู้อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เขานะคุณทีมเล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาพิเศษในวันที่เหนื่อยยากมากจากภาระหน้าที่ต่างๆนอกบ้านเมื่อเปิดประตูเข้ามาน้องพี่พิมพ์ลูกสาวตัวน้อยก็จะวิ่งเข้ามากอดจากด้านหลังซึ่งอ้อมกอดนี้คุณทิมและน้องพี่พิมพ์เรียกกันอย่างน่ารักว่าการชาร์จแบตให้พ่อเหมือนลูกสาวจะเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของหนุ่มไฟแรงคนนี้ถึงแม้ว่าตอนท้ายจะจบที่การอ้อนขอของเล่นหรือขนมก็ตามก่อนที่จะถึงเวลาชาร์จแบตชีวิตประจำวันเรียบง่ายของสองพ่อลูกก็น่าสนใจไม่น้อยคุณคุณทิมนิ่งนึกอยู่สักครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆถ่ายทอดให้เราฟัง